สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญนะครับปี 65 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ข้อที่ 8 แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะครับไปดูกันเลยเนาะนะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่านะครับแอมโมเนียมไนเตรตนะครับเป็นส่วนประกอบ <laughs> พิมพ์คำว่าประกอบตกรอเรือไปอีกโอ้ย เป็นส่วนประกอบสำคัญในปุ๋ยนะครับนะ ต้องมีรอเรือนะ ไม่ใช่ปะอย่างนี้นะครับ ประกอบ สังเคราะห์ได้โดยผ่าน 3 ขั้นตอนดังนี้นะครับนะขั้นตอนที่1นะครับนำแก๊สไนโตรเจนนะครับและออกซิเจน มาทำปฏิกิริยาเคมีกันที่อุณหภูมิสูงนะครับจนเกิดเป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ หลังจากนั้นนะครับผ่านแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับลงในน้ำกรดนะครับลงในน้ำนะครับได้กรดไนตริกนะครับแล้วก็แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์เป็นผลิตภัณฑ์นะครับหลังจากนั้นค่อยนำกรดไนตริกนะครับที่ผลิตขึ้นมาจากขั้นตอนที่2นะครับไปทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียนะครับเพื่อให้ได้สารประกอบแอมโมเนียมไนเตรตนะครับทีนี้เขาถามว่าถ้าต้องการผลิตแอมโมเนียมไนเตรต80 ล้านตันนะครับจะต้องใช้แก๊สไนโตรเจน ไนโตรเจนนี้ห้อย2อีกนะครับ อย่างน้อยกี่ล้านตันนะครับกำหนดมวลต่อโมลมานะครับก็คือมวลโมเลกุลนั่นแหละครับเป็น 80 กรัมต่อโมล ก็ข้อนี้นะครับก็ให้เขียนสมการของแต่ละขั้นตอนนะครับเดี๋ยวได้คำตอบเนาะจะหาความสัมพันธ์ของสารใช่ไหมครับก็เขียนสมการแรกเลยครับก็จะเป็นไนโตรเจนแก๊สไนโตรเจนนะครับทำยากับออกซิเจน เขียนตามเขาบอกเลย ได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับเสร็จแล้วอย่าลืมดุลสมการด้วยนะครับเวลาดุลสมการดุลตัวที่ยังไม่เท่าเนาะตอนนี้ออกซิเจนเท่านะครับซ้ายขวาเท่ากันละแต่ไนโตรเจนยังไม่เท่า ก็ไนโตรเจนในผลิตภัณฑ์ต้องมี2ตัวมันสารตั้งต้นดังนั้นเติม2หน้า NO2 นั่นเองนะครับเวลาดุลสมการนะครับห้ามเติมเลขลงใน สูตรของสารประกอบนะครับเพราะว่าสูตรตรงนั้นเราเขียนถูกต้องแล้วนะครับนะถ้าเติมเลขลงในสูตรก็สูตรก็เปลี่ยนครับก็ไม่ใช่สารตัวที่เขาพูดถึงนั่นเองนะครับงั้นเวลาดุลสมการต้องดุลด้านหน้าเท่านั้นนะครับเติมตรงนี้ก็เท่าละนะครับหลังจากนั้นในสมการที่2นะฮะก็จะเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์ใช่ไหมครับทำปฏิกิริยากับน้ำเนาะผ่านลงน้ำเขียนตามเขาเลย ได้กรดไนตริกนะครับ HNO3 บวกกับ NO นะครับตัวไหนยังไม่เท่าเอ่ย ไฮโดรเจนก็ไม่เท่าใช่ไหมครับไนโตรเจนก็ไม่เท่าออกซิเจนก็ไม่เท่าอุ้ยตายละดุลตัวไหนดีเนาะ นะครับไอ้ที่ลองดุลก่อนก็ได้ครับเราดุล ดุลตัวไหนก่อนดีดุลไฮโดรเจนก่อนไหมเพราะไนโตรเจนมันกระจายออกซิเจนมันกระจายดุลไฮโดรเจนก่อนนะครับ สารตั้งต้นมีไฮโดรเจน2ตัวนะครับ ที่ผลิตภัณฑ์ก็ต้องมี2ตัวเติม2หน้ากรดไนตริก เติมแบบนี้เข้าไปปุ๊บไนโตรเจนมีอยู่3ตัวหรือเปล่า นะครับมีอยู่3ตัวไหม เป็น3ดังนั้นเติม3หน้า NO2 นะครับทีนี้เช็คออกซิเจนออกซิเจนมีกี่ตัว3 2เป็น6 6บวกอีก1นะครับเป็น7อันนี้3 2 6 6บวกอีก1เป็น7โอเคเท่าละนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขียนสมการที่3โอ้แค่ดุลสมการก็นานเหลือเกิน ยังไม่เสร็จข้อนี้ยาวนะครับข้อนี้ยาวเนาะ เป็นข้อหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่า ใช้เวลานะครับ มากกว่าประมาณ2นาทีแน่นอนในเวลาทำจริงๆนะครับ2นาทีกว่าๆนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็เป็นเวลาเฉลี่ยนะครับเพราะข้อสอบจะมีอยู่35ข้อนะครับ กับเวลาทำ90นาทีอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ได้ NH4 แอมโมเนียมไนเตรตนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องดูละนะครับสมการเท่ากันหมดแล้วเนาะนะครับในสมการที่3เท่าไหมเท่าสิ เสร็จแล้วทีนี้นะครับเขาก็ถามหาความสัมพันธ์นะฮะโจทย์ถามหาความสัมพันธ์ว่าแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยอยากได้80ล้านตัน จะต้องใช้แก๊สไนโตรเจนเท่าไหร่นะครับก็ต้องมองหาความสัมพันธ์ของตัวร่วม3สมการนะครับ ก็ไปดูเลยก็จะมี NO2 เนาะเป็นตัวร่วมของสมการที่1กับสมการที่2และก็จะมี กรดไนตริกนะครับเป็นตัวร่วมกับสมการที่3นั่นเองเนาะ ทีนี้หาความสัมพันธ์เนาะสมการที่1กับสมการที่2ก่อนทำตัวร่วมให้เท่ากันสมการที่1คูณ3สมการที่2คูณ2พอคูณ2แบบนี้ปุ๊บเป็น4ไนตริกนะครับสมการ ที่3เลยต้องคูณ4ไปด้วยนะครับเลยต้องคูณ4ไปด้วยเนาะ เพื่อทำให้สัมประสิทธิ์ของไนตริกเท่ากัน นะครับ ทีนี้ก็ได้ปริมาณสัมพันธ์แล้วฮะก็ใช้กฎสัดส่วนคงที่นะครับใช้กฎสัดส่วนคงที่เนาะ นะครับจากความสัมพันธ์ก็คือนะครับจะได้โมลของ แก๊สไนโตรเจนนะครับ จะพยายามเขียนให้สวยนะฮะ หารด้วยโมลของแอมโมเนียมไนเตรต น้องบอกว่าดูคลิปไหนก็ไม่สวยพี่ <laughs> ได้ครับก็ได้เป็น3ต่อ4เนาะ3ต่อ4นะครับแต่เวลาพี่ทำข้อสอบเนาะ พี่ก็จะลัดขั้นตอนไปเลยนะครับพี่ก็จะลัดมาเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นโมลของไนโตรเจน หารด้วย3นะครับ ก็จะได้โมลของเจ้าแอมโมเนียมไนเตรตนะครับ หารด้วย4นั่นเองนะครับก็จำเป็นโมลหารด้วยสัมประสิทธิ์นะครับปริมาณสารที่พอดีกันที่แทนค่าไปเขาต้องถามว่าจะต้องใช้แก๊สไนโตรเจนอย่างน้อยกี่ล้านตันซึ่งหน่วยของแอมโมเนียมไนเตรตก็บอกเป็นล้านตันมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าการทำความสัมพันธ์ระหว่างนะครับน้ำหนักของสารกับโมลก็คือโมลจะเท่ากับมวลหารด้วยมวลโมเลกุลแต่ในตรงนี้นะครับ หน่วยมันเป็นหน่วยเดียวกันจริงไหมแล้วเราไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยอะไรหรอกนะครับก็ใช้ปริมาณที่เขาให้มานี่แหละนะครับ อยากจะหาน้ำหนักหามวลของ ไนโตรเจนใช่ไหม มันเป็นล้านตันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับหารด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลไนโตรเจนก็ ไนโตรเจนตัวหนึ่ง14ใช่ไหมครับ2ตัวก็เป็น28เนาะ จะได้เท่ากับ แอมโมเนียมไนเตรต80ล้านตันเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้ถ้าเราใช้เป็น80ล้านตัน มวลไนโตรเจนก็80ล้านตันไปด้วยนะครับ หารด้วย4คูณมวลโมเลกุลก็คือ80ตัวเลขค่อนข้างสวยนะตัวเลขสวยมาก80ตัด80ปุ๊บ4ตัด28ได้7นะครับ ก็จะได้คำตอบมาแล้วครับว่ามวลของ ไนโตรเจนจะต้องเท่ากับ7คูณ3เป็น21ล้านตันนั่นเองนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนหน่วยนะฮะเพราะว่า มวลของ2ฝั่งนี้นะครับเป็นหน่วยเดียวกันแล้วนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2นั่นเองครับโอ้ยาวที่สุดที่เคยเฉลยมาเลย ขอบคุณมากครับ